สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินสังคมการเมืองแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ จากการที่ธนาคารกลางยักษ์ใหญ่นะครับที่นำโดยธนาคารกลางสหรัฐนะครับ Federal Reserve นะได้ทำการตึงตัวทางการเงินนะก็หมายถึงว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะที่ค่อนข้างแข็งกร้าวอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยได้ปรับอัตราดอกเบี้ย 0.75% มา 3 ครั้งแล้วนะครับถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นในรอบ หลาย 10 ปีนะเพราะการที่ธนาคารกลางสหรัฐขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบแข็งกร้าวแบบเหี่ยวเช่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการตึงตัวทางการเงินที่ค่อนข้างรุนแรงนะส่งผลให้ สภาวะเศรษฐกิจสหรัฐนะและทั่วโลกเนี่ยชะลอตัวนะครับเพราะว่าการที่ธนาคารกลางสหรัฐปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเช่นนี้เนี่ยจึงทำให้ธนาคารกลางยักษ์ใหญ่อีกหลายแห่ง อย่างเช่นธนาคารกลางอังกฤษนะธนาคารกลางยุโรปเนี่ย นะจำเป็นต้องปรับตัวนะในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของตนเอง เพื่อป้องกันเรื่องของค่าเงินและเงินทุนไหลออกนะครับ ซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยจะชะลอตัวลงนะจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ และสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะเศรษฐกิจถดถอยก็หมายความว่า นะเศรษฐกิจมันติดลบนะมันหดตัวเค้กหดตัว นะคนที่ประกอบธุรกิจค้าขายหารายได้ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะมีขนาดเล็กลงนะเค้กที่เคยได้แบ่งเนี่ยมันหดตัวนั่นเอง ซึ่งจะส่งผลนะทำให้ธุรกิจต่างๆนะครับจำเป็นต้องดาวไซด์หรือลดขนาดลงและจะส่งผลกับเรื่องของการจ้างงานนะครับ ก็จะส่งผลให้นะ GDP ติดลบ แล้วก็อัตราการจ้างงานลดลงอัตราการว่างงานก็จะสูงขึ้นเนื่องมาจากมีการ lay off หรือปลดคนทำงานออกจากงานนั่นเองนะเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่คาดการณ์สถานการณ์นับจากปัจจุบันไปนะในปี 65 เนี่ยเข้าไปถึงปีหน้านะครับในปี 66 นะ นี่คือสถานการณ์ที่ทุกท่านนะครับถ้ายังไม่ทราบเนี่ยควรจะทราบนะว่าทิศทางของนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับเขามองเศรษฐกิจโลกนะซึ่งแน่นอนมันส่งผลกระทบและลอกคลื่นมาถึงบ้านเรา นะเพราะฉะนั้นธุรกิจต่างๆนะประเทศเราเนี่ยก็ต้องปรับตัวนะฮะเตรียมรับสภาพนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการส่งออกนะครับว่ามันจะมีผลกระทบ กับการจ้างงานนะครับและอัตราการว่างงานนะทั่วโลกและจะมาถึงในบ้านเราด้วย ท่านเคยสงสัยไหมครับว่าในสภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะที่กำลังสุ่มเสี่ยงเข้าสู่สภาวะถดถอยเนี่ย นะการหดตัวของเศรษฐกิจ นะธุรกิจต่างๆนะครับรายได้นะธุรกิจต่างๆลดลง นะครับการจ้างงานจะลดลงนะ คือหลายคนสงสัยไหมว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นเนี่ยนะแต่ทำไมนะเขานะบรรดาผู้นำนะโลกต่างๆนะบรรดาอีลิทเนี่ยนะครับนะทำไมเขาเนี่ย ยังจะรบกันอยู่ นะครับไม่รีบช่วยกันดัน เศรษฐกิจเนี่ยนะครับให้มันฟื้นกลับขึ้นมานะในท่ามกลางที่ เจอปัญหาเศรษฐกิจนะครับที่ชะลอตัวและสุ่มเสี่ยงถดถอยเนี่ย นะแต่ทำไมบรรดานะครับผู้นำโลกนะ อีลิทชนชั้นนำของโลกเนี่ยนะทำไมเขายังจะรบกันอยู่ นะทำไมสภาวะ เศรษฐกิจที่มันค่อนข้างย่ำแย่อยู่แล้วนะทำไม ไม่ช่วยกันดันนะไม่ช่วยกันผลักนะให้มันพ้นไปจากหล่ม นะแล้วยังมา เป็นปฏิปักษ์ต่อสู้กันอีกนะยังมาเกิดความขัดแย้งนะในทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกอีกนะครับไม่ว่าประเด็น นะหลายจุดเลยนะครับอย่างเช่นในยูเครน นะซึ่งเกิดความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งได้รับการสนับสนุนนะครับจากทางด้านสหรัฐ นะครับองค์การเนโตแล้วก็กลุ่มประเทศในยุโรปนะ แล้วก็ความขัดแย้งนะบางครั้งบางคราวที่เกิดขึ้นนะครับที่ไต้หวันบ้างนะบนคาบสมุทรเกาหลีบ้าง ในแถบทะเลจีนใต้บ้างนะหรือในตะวันออกกลางบ้าง นะคำถามคือเนี่ยเศรษฐกิจโลกกำลังถดถอยเนี่ยทำไมเขายัง จะคิดรบกันอยู่นะยังสร้างความขัดแย้ง นะความเป็นปฏิปักษ์กันอยู่นะครับทำไมเขาไม่รีบช่วยกันดัน นะให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันพ้นไปจากหล่ม อันนี้น่าคิดนะครับนะผมก็ปล่อยทุกท่านคิดแล้วกัน นะว่าเอ๊ะทำไม นะเขาถึงเป็นเช่นนั้น นะแต่หนึ่งในนั้นเราก็จะมองเห็นแล้วว่าต่างฝ่ายต่างช่วงชิงอำนาจนะครับ นะในการได้เปรียบเสียเปรียบนะในการช่วงชิงอำนาจในการวางระเบียบโลกใหม่ นะเพราะฉะนั้นเราจึงมองเห็น นะไอ้สิ่งที่มันดูแล้วมันขัดขัดอะนะว่าเอ๊ะทำไมเศรษฐกิจโลกเนี่ยกำลังถดถอยแต่เขายังจะรบกันอยู่ นะไม่รีบช่วยกันดันนั่นเองนะ เพราะว่ามันภาระทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็ตกกับใครฮะก็ตก ประเทศเล็กประเทศน้อย นะตกกับประชาชน นะคนทำธุรกิจทั่วไป นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดปรากฏนะครับ นะเพียงแต่ว่าผมตั้งคำถามนะให้หลายคนได้คิดนะ เฮ้ทำไมเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ นะไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ นะแต่ทำไมยังไปต่อสู้นะมีความปฏิปักษ์กันไปรบกันอยู่นะไม่รีบช่วยกันดัน นะช่วยกันผลักเศรษฐกิจนะขึ้นไปนะแต่กลับเป็นแรงกดดันที่ ภาวะเศรษฐกิจมันส่งผลกระทบต่อประชาชนนะชั้นกลางและล่างทั่วโลกในขณะนี้นะครับ นะก็ปล่อยให้ทุกท่านคิดแล้วกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย นะมันทำไมถึงเป็นเช่นนี้นะ แล้วมัน จะเป็นยังไงต่อไปนะทุกท่านต้องลองขบคิดนะครับเพราะว่า หัวใจสำคัญเนี่ยนะมันอยู่ที่นะเราจะต้องเข้าใจ นะว่าโลกใบนี้นะกำลังเกิดอะไรขึ้น นะโลกใบนี้เนี่ยนะกำลัง เป็นไปอย่างไร นะกำลังจะเกิดอะไรต่อไปนะทำไม เขาทั้งหลายเนี่ย นะไม่ช่วยกันดันนะเศรษฐกิจใช่ไหมยังต่อสู้กันนะ เพื่อช่วงชิงนะเพราะนั้นอันนี้ ไว้ทุกท่านนะครับนะได้ขบคิดแล้วกันนะโอเคครับในช่วงโปรโมชั่นเดือนตุลาคมนะครับสนับสนุนนะครับเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรกรอินทรีย์นะครับก็มีสินค้านะมาแนะนำกันคือจมูกข้าวหางงอกกาบ้าผงชงดื่มนะครับทำให้หลับสบายผ่อนคลายอุดมด้วยวิตามิน B1 B2 แคลเซียมสูงและโอเมก้า 3 นะครับผู้ที่ทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้ทำจากจมูกข้าวออร์แกนิก 4 ชนิดนะครับข้าวหอมนิลข้าวหอมมะลิ 105 ข้าวหอมมะลิแดงข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับที่นำไปเพาะงอกให้เกิดสารกาบ้าแล้วหางสุกนำไปกระเทาะเปลือกบดนะซึ่งมีวิตามิน B1 B2 บำรุงสมองผ่อนคลายหลับสบายนะครับลดอาการซึมเศร้า ผสมงาดำแคลเซียมสูงกว่านม 6 เท่านะครับผสมงามอนมีโอเมก้า 3 ช่วยระบบภูมิคุ้มกันชะลอความเสื่อมของร่างกายนะครับไม่มีส่วนผสมของนมหรือครีมเทียมรสชาติหวานเล็กน้อยนะครับดื่มง่ายช่วงโปรโมชั่นพิเศษในช่องอาจารย์เสก 5.0 นะครับในเดือนตุลาคมนี้ท่านจะได้ราคาพิเศษนะครับ3กระปุกจากราคาปกติ900 บาทเหลือเพียง799 บาท ราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่ง35 บาทนะครับในพื้นที่ห่างไกล85 บาทสามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ผ่านทางโทรหรือแอดไลน์ 0818150766 นะครับคุณหนึ่งนะฮะบทระบุมาจากช่องอาจารย์เสก 5.0 ท่านจะได้ราคาโปรโมชั่นให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์นะครับเพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ และท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนนะช่องผมในการให้สติปัญญาความรู้แก่ผู้คนก็สามารถทำได้นะครับตามชื่อเลขที่บัญชีนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้และสำหรับท่านที่ต้องการนะครับเข้าร่วมกลุ่มการประชุมสัมมนาออนไลน์นะเดือนหนึ่ง2ครั้งนะในอาทิตย์ที่2และ4ของเดือนก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้โดยการส่งชื่อนะครับอายุอาชีพของท่านนะครับนะชื่อจริงนะครับนะผ่านเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับอาจารย์เสกสิทธิ์ @gmail.com ได้รับการแจ้งเตือนในการเข้าประชุมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ